ตอนนี้บรรยากาศค่ะนี่ ทั้งลมค่ะ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ นี่ขาวหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Ready Channel นะคะ วันนี้มาที่ย่านตะบ้าค่ะ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนทุกครั้งนะคะ พี่ๆเขาตกกันทางฝั่งนู้นนะคะ นั่นป่าเด้งแต่มันติดต้นไม้ ติดไปแล้วติดต้นไม้ด้วยนะ ด้วยนะ ปลาดึงแล้วติดต้นไม้เร็วเร็วเร็วปลา ฮะ โอ๊ย ข้างปลาติดอยู่บนต้นไม้ค่ะนู่น อุ้ย ปลามาแล้วติดอยู่บนต้นไม้ นู่นค่ะนู่นค่ะ เอ้า เอาไว้หน่อยโอเคปลามาแล้วค่ะแต่ติดบนต้นไม้ โห นั่นค่ะ เอามาทางนี้ก็ได้ค่ะมาทางนี้ก็ได้น้อย ข้ามต้นไม้มามาเลย นนค่ะ เอ๊ะติดบนต้นไม้อยู่ <laughs> ต้องมีผู้ช่วยแล้วค่ะโน่นค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยว
นี่ค่ะนี่ค่ะ มาแล้วค่ะนุ่นพี่เขาช่วยคันเบ็ดอยู่นะคะเพราะว่าแต่ว่าเอาปลามาแล้วค่ะตอนนี้ เอาปลามาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ <laughs> ลมพาค่ะสาย สายขึ้นต้นไม้ค่ะตอนนี้ลมพาสายขึ้นต้นไม้ค่ะแต่ว่าปลดตาเบ็ดมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ปลาได้มาแล้ว ปลาได้มาแล้วค่ะ แต่ว่ากำลังช่วย ช่วยคันเบ็ดกับสายอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> มาแล้ว <laughs> โอเค ค่ะ ไม่แห้วค่ะ ได้ปลามาแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตัวสวยด้วยค่ะ
เฮ้ยยังไม่ตกเลย
ลมน่าจะเบาลงแล้วนะคะ เดี๋ยว ลองออก มาแน่ค่ะ ตัวที่สองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหมือนปลาตอดนะคะ ติดปลามาด้วยนะ โอ้มาแล้วค่ะติดปลามาด้วย ค่ะ ปลาไปเกี่ยวนะคะตอนนี้ก็ได้ปลามาด้วยแล้วนะคะ
เหยื่อปลากระบอกไม่ทำงานเลยอ่ะ
กระทงโรตีดีก่อนนะ
โอ้
เปียกหมดเลยลืม
โอ้โอ้ตรงนี้ก็ไม่เปียก ของน้อยน่าจะได้ลุ้นนะคะไปดูกัน อยู่ ของน้อยน่าจะอยู่นะคะ โอ้ ปลาอะไรนะ กูดกู้เดน ใช่เหรอ ปลาหัวกวดเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะของน้อยเป็นปลา ปลาจวดเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อน
จวดจวด
ปลาจวดนะคะโอ้
ประจวบประจวบ
นี่ปลาน้ำเริ่มจะลงเล็กน้อยเริ่มมีปลาแล้วนะคะ ปลาจวดค่ะ มาแล้ว นี่แหละ ปลาค่ะ วันนี้เจอแต่ฝูงผักปลาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
ได้ได้กันแล้วเหรอ
วันนี้เจอแต่ฝูงข้างปลาตัวสวยๆเลยนะคะนี่
อยากที่บ้าง
ค่ะ ตัวสีชมพูค่ะนี่ค่ะ ข้างปลาตัวสีชมพูค่ะ ปลาที่ได้วันนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะได้แกงเหมือนกันนะคะวันนี้ค่ะฝนตกเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ เลย ปลาก็ไม่มาหานะคะวันนี้ค่ะนี่เริ่มเขียวขึ้นอีกแล้วนะคะนี่ ค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เหยื่อสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่พี่เขาบอกน้ำนิ่งด้วยนะคะแล้วก็ฝนตกด้วยค่ะมีอุปสรรคเยอะค่ะ
เรื่องเขาบอกเขาเมื่อไรก็ขับรถเพลง
เลย ได้ปลาเล็กๆไปแกงค่ะขอบคุณที่ติดตามช่องดูดี Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นแหละ